เล็กๆไม่นะครับ เราโกดังcivic เราต้อง เล่นต้นใหญ่เลยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมตู่โกดังcivicนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยังทำภารกิจยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ พอดี ต้องซ่อมแซมบ้านเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีคนอยู่นะครับผม ซึ่ง บ้านไม่มีคนอยู่มันก็จะรกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมเจอปัญหาหนึ่งก็คือ ต้นไม้เยอะมากครับ ผมก็เลย หาวิธีที่จะ ตัดมันนะครับ โดยตอนแรกผมก็ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับ แต่ว่าไอ้พวกต้นใหญ่ๆเนี่ยผมไม่สามารถตัดได้นะครับ ผมก็เลย ซื้อ เจ้านี่มานะครับ เป็น เลื่อยยนต์นะครับ ที่ ขายกันอยู่ ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ที่ ไทยวัสดุนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาให้ใครนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้เลื่อยยนต์มาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ซื้อเลื่อยยนต์มาใช้นะครับ เคยใช้แต่ เลื่อยมือนะครับ สมัยเด็กๆไปตัดไม้กับพ่อนะครับ ที่บ้านนะครับ นี่ผมก็เพิ่งแกะกล่องมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ในนี้ก็จะมีของแถมมาด้วยนะครับ อันนี้เป็น กระติกตวงส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับ น้ำมันออโต้ลูปนะครับ ซึ่งเลื่อยตัวนี้จะเป็นเลื่อยสองจังหวะนะครับ เราต้องผสมออโต้ลูปด้วยนะครับ ไม่งั้น ลูกสูบจะติดนะครับ ชุบ ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ยังไม่ได้เคยใช้งานมาก่อนนะครับ ก็จะมี ถุงมือ แถมให้ด้วยหนึ่งคู่ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของ แขนเลื่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โซ่ฟันเลื่อยนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องมือแถมให้ด้วยก็จะมีไขควง มีประแจหกเหลี่ยม อันนี้เป็นตะไบ น่าจะเอาไว้รับใบเลื่อย อันนี้เป็น บล็อกนะครับ นี่ก็จะเป็นประแจหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็จะมี อะไรมีสวิตช์ปิดเปิด มีสวิตช์ปิดเปิด อันนี้ช่อง เติมน้ำมัน อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องเติมน้ำมัน หล่อลื่นโซ่นะครับ นี่ก็จะเป็น safety นะครับ ก็จะมี safety ล็อก กับ ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ เพื่อนๆดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะ ปลดกาดบังโซ่ออกนะครับไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับหรือใช้บล็อกที่เขา แถมมาให้นะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะเอา เจ้าโซ่นะครับ คล้องเข้าไปก่อน ผมก็จะเอา โซ่นี่มีสองด้านนะครับมันจะมีด้านด้านคมกับด้านไม่คม ผมก็จะเอา ด้านคมนะครับ ให้มัน วิ่งออก ออกจากตัวเลื่อยนะครับ ด้านบน ส่วนด้านล่างคมก็จะวิ่งเข้าหาตัวเลื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแขน ใบเลื่อยใส่เข้าไป ที่ตัวแขนมันก็จะมีร่องอยู่นะครับ ให้เราเอา โซ่นะครับเข้าไปในร่อง เสร็จแล้วก็เอาเจ้า กาดบังโซ่นะครับ ใส่เข้าไป ไม่ต้องสนใจนะครับว่ามันจะตึงหรือหย่อนนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งเอาทีหลัง เราใส่เข้าไปก่อน ไหนล่ะน็อตอีกตัวนึง อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ขันแค่ล็อกไม่ให้ มันขยับนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ โซ่ที่ยังไม่ค่อยตึงมากนะครับ ทีนี้มันจะมีตัว ตึงโซ่นะครับ อยู่ตรงนี้ เป็นน็อตนะครับ ให้ขัน ตามเข็มนาฬิกานะครับ โซ่มันก็จะค่อยๆตึง ผมไป ศึกษามานะครับโซ่ไม่ควรตึงหรือว่าหย่อนเกินไปนะครับ ถ้าโซ่ตึงไปเนี่ย มันจะทำให้ เครื่องของเราร้อนเร็วนะครับ แล้วโซ่ก็จะยานเร็วด้วย ถ้าหย่อนไปก็ โซ่ก็อาจจะหลุดได้นะครับ ตึงได้ที่แล้วเราก็ล็อกเลยครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ โอเคแล้วก็ ประกอบเลื่อยยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา เติมน้ำมันกันเลยครับ เดี๋ยวจะ เทน้ำมันลงไปใน แกลลอนตวงนะครับ นี่ครับ น้ำมันผมจะ ไม่เต็มแกลลอนตวงนะครับ อย่างนี้เขาเขียนอัตราส่วนบอกว่า ยี่สิบห้า ส่วนต่อ หนึ่ง ส่วนนะครับ ก็คือ น้ำมันเบนซิน ยี่สิบห้า ส่วน น้ำมันออโต้ลูปหนึ่งส่วนนะครับ ผมก็จะ กะกะเอานะครับ น้ำมันออโต้ลูปหนึ่งส่วน น้ำมันออโต้ลูปที่ใช้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ปิดฝา เขย่า ให้เข้ากัน นี่เราก็ได้ ส่วนผสมของน้ำมันเบนซินกับ ออโต้ลูปแล้วนะครับ แน่นจัด ระวังนะครับ เดี๋ยวเติมผิดช่องนะครับ ถังน้ำมันเล็กมากนะครับ เติมนิดเดียวเต็มเลย ต่อไปก็เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ น้ำมันเครื่องยนต์ รถยนต์น้ำมันเครื่อง มอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ผม ใช้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับ จะได้ ถูกลงมาหน่อย ไม่แพงนะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ ทดสอบสตาร์ทเครื่องนะครับว่า มันทำงานไหมนะครับก็จะมีสวิตช์ ปิดเปิด นะครับ มีโช้ค แล้วก็มี คันเร่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดู อ๋อ อย่าลืมโยก เบรกไปข้างหน้าด้วยนะครับ มันจะมี เบรกกันตอนเราสตาร์ทไม่ให้โซ่หมุนนะครับ ไป โอเคเครื่องติดทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองตัดไม้กันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ แต่งตัวพร้อมแล้วนะครับที่จะ ลุยงานหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองตัด ต้นไม้ดูนะครับ เล็กๆไม่นะครับเราโกดังcivicเราต้อง เล่นต้นใหญ่เลยนะครับ ทดสอบ กันไปเลยนะครับว่ามันจะตัดได้ไหมนะครับ โห เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งต้น ล้มระเนระนาดเลยครับ นี่เป็นไง โอ้ ล้ม ทีเดียวขาดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ ต้นนี้ ไว้ก่อนไว้ก่อนต้นนี้ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยว ลองตัดต้นอื่นดูครับ เดี๋ยวผมจะ ทดลองตัดต้น กระถินนะครับ ก็ต้นใหญ่พอสมควร น่าจะประมาณ เท่าขาผมได้นะครับ เอา ครับพอพอ โล่งโล่ง แม่ ง่ายมันตัดกระดาษเลย เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ คลิป นี้นะครับ เจ้าเลื่อยยนต์อันนี้มัน ใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ ตัดไม้ได้ ง่ายครับเหมือนใช้กรรไกรตัดกระดาษเลยครับผมคุ้มค่าจริงๆนะครับที่ซื้อมานะครับก็ สำหรับงานไม่ได้หนักมากนะครับสำหรับตัดตกแต่งกิ่งไม้ภายในบ้านนะครับ หรือว่าอาจจะโค่น ต้นไม้นะครับที่มี ที่ มีดหรือว่าเลื่อยนะครับทำได้ลำบากเจ้าตัวนี้ทำได้ สบายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวไป จัดการเจ้าต้นกระถินที่เหลือนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม